เรื่องต่อไปอันนี้ก็ต้องใช้คำว่าไม่พร้อมอย่าเลี้ยง
ค่ะ
ไม่ได้พูดกับลูกคนนะพูดกับน้องหมานี่แหละฮะ
ค่ะ
คนรักสัตว์เพราะว่าเวลาคุณเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวเนี่ยเขาอยู่กับเราเป็นสิบปีคุณต้องมั่นใจว่าคุณจะดูแลเขาได้ภาพต่อไปนี้สะเทือนใจมากเหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพด้วยนะมีน้องหมาตัวหนึ่งครับถูกปล่อยทิ้งแล้วมันเนี่ยวิ่งตากฝนไล่ตามรถเจ้าของไปดูภาพก่อนฮะ คือคลิปนี้เนี่ยบีบหัวใจคนรักสัตว์อย่างเราสองคนมาก
ค่ะ มาก ๆ
นะคือมันวิ่งตามเนี่ยท่ามกลางสายฝนเนี่ยไปไกลมากไม่พอจังหวะที่รถติดเห็นรถกระบะคันนี้ไหม มันก็รู้ว่าเนี่ยคือรถของเจ้าของมัน
ค่ะ
มันก็วิ่งรอบวนรถกระบะหวังว่าจะมีใครมาเปิด
เพราะมัน มันเลือกรถคันนี้คันเดียว คือถ้าบอกว่าวิ่งสุ่มๆไม่ใช่นะ
เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเขาวนแต่รอบคันนี้
ไม่ใช่
แต่ไม่มีใครบนรถที่แม้แต่จะเปิดกระจกลงมา มาบอกมาพูดหรือเปิดประตูลงมาดูไม่มี
ไม่มี ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเลย
แล้วเนี่ยพอรถออกตัวไปมันก็วิ่งตามโอ้โหเนี่ยโอ้มัน
ก็ไปอีกโอ้ดูสิ
มันเศร้ามากเลยฮะบีบหัวใจมากเลยนะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแยกเกษตรมุ่งหน้าไปทางนวมินทร์นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ในโซเชียลเยอะมากนะฮะแล้วมีเพจเพจหนึ่งเขาเอามาลงไว้แล้วก็บอกว่าให้ข้าวเขากินแค่ครั้งเดียวเนี่ยเขาจำไปตลอดชีวิตนะฮะ ล่าสุดครับ Watchdog Thailand ได้โพสต์อัปเดตว่าตามแล้วเจอที่อยู่เบอร์โทรเจ้าของรถต้องสงสัยว่าเป็นใครแต่โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้สงสัยต้องใช้หมายเรียกตามตัวมาสอบสวนแล้วก็บอกได้ว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับตามมาตรา ยี่สิบสาม เป็นเจ้าของปล่อยทิ้งสัตว์ให้พ้นภาระทีมงาน Watchdog Thailand พยายามตามหาน้องหมาที่ถูกทิ้งและวิ่งตามรถอยู่คือตอนนี้ ก็หาหมาไม่เจอด้วย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องหมาไปไหนแล้วนะฮะ Watchdog เขาก็เลยบอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาในการตามหาตัวน้องหมาด้วยนะครับทีนี้มาตรา ยี่สิบสาม ที่ Watchdog เขาบอกไว้เนี่ยคือห้ามปล่อยและทิ้งสัตว์ให้พ้นความดูแลของตัวเองยกเว้นการโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้อื่นดูแลหากฝ่าฝืนโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะฮะคือพูดง่ายๆว่าคุณเลี้ยงหมาแล้วคุณเอาไปทิ้งเนี่ยคุณโดนปรับ
โอ้
สี่หมื่น นะ เออแต่ประเด็นคือจะโดนปรับเท่าไหร่เนี่ยมันก็เทียบไม่ได้กับชีวิตของสัตว์ตัวหนึ่งที่คุณเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เริ่มอ่ะ
คือมันก็
แล้วคุณเอามาทิ้งอ่ะ
มันก็มีหัวใจอ่ะใช่ไหมคะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย
ครับ
อ้าว ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะคะ
ครับ